ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีธงต่อสู้กับ3ลุงเผด็จการใช่ป่ะมีลุงไม่มีเรา ตอนนี้แม่งไม่มีลุง แล้วแถมว่าคือจะเอาอะไรมาเป็นธงใช่ป่ะซึ่งตอนนี้หลายคนก็ยังจะเอาอะไรมาเป็นธงวะการแก้รัฐธรรมนูญหรือยังไงแล้วว่าเรียกว่าข้างหลังของพรรคประชาชนทุกคนที่จะลงสสรวมทั้งคนที่เชียร์พรรคประชาชนแม่งก็ข้างหลังนี่พรุนเลยนะ
อืม
มีอาวุธเต็มหลังอะไรอันดับแรกอาวุธที่เราเจอมีทหารไว้ทำไมเสร็จแล้วเนี่ยอาวุธเก่าๆที่แม่งยังปักคาหลังพวกเราอยู่ก็คือ อะไรวะล้มล้างการปกครอง
อืม
112ใช่ไหมแล้วก็จะมีเปิดด่านอีก แล้วดีกว่า ทหาร อะไรทหารซีนต้น
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็น
คือ มีทหารไว้ทำไม อ่ะคราวนี
หัวใจส้มเขาก็จะเข้าใจลุง้
มองดูแบบพื้นๆก็ไอ้แม่งคือปัญหาว่ะ
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดมองดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาส